จะรอ
ไปเยอะเว้ย
เดี๋ยวโดนหรอก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปเลยดิ
เอาติดดินแล้ว
พี่บางครับพี่ครับพี่ครับโอ้ยพี่ครับโทษครับพี่ครับ
สงสัยยารถพัง
มาแล้วคนนี้หันหน้าอย่างนี้ละเนี่ยไอ้หูนี่เป็นแหว่งๆนะ เอาแล้วเชี่ยสตาร์ทเครื่องแล้วมึง
เตรียมตัวเลย
สตาร์ทเครื่องแล้ว สตาร์ทเครื่องแล้ว
ถอยถอยพี่สวยถอย
ฮะยกตีนแล้วเนี่ย พร้อมลุย เฮ้ยโดนล้อมโดนล้อมตรงนี้